เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
อุ้ยเต็มตะกร้าเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเช้าวันนี้เตรียมไว้พริกฝรั่ง ปกติแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะชอบใช้ทั้ง3สีเลยนะคุณผู้ชมพอใส่ลงไปในอาหารเสร็จแล้วสีสันมันชวนรับประทานมันดูหลากหลายดีนะคุณผู้ชมนะก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งในการประกอบอาหารคือเรื่องของสีสันนอกจากหน้าตาจะชวนรับประทานกลิ่นยังหอมรสชาติก็ต้องอร่อยอร่อยอีกนะและที่สำคัญใครปรุงอีกล่ะนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวนี้จะเข้าครัวทำตับหมูผัดกระทะร้อนแล้วก็มีโรยหน้าด้วยหมูแท่งกรอบอุ้ยเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมทำอะไรก็เอาหมูแท่งกรอบเนี่ยเฟี้ยงเฟี้ยงโยนโยนใส่ลงไปอุ้ยเด็กๆชอบชอบเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วกันโอเค We start to fry the liver, pork liver
All right.
with bell pepper and serve on the hot plate.
Hot plate.
Okay
Okay.
ไปดูกันเลยครับ
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
This is a pork liver, fresh one,
Fresh one, yeah.
sliced thinly. So when we fry, it's cooked fast.
Very fast.
Right. เราก็หั่นตับหมูสดๆนะคุณผู้ชมให้มันบางๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราผัดเนี่ยมันจะผัดได้เร็วนะทั้งหมดตรงนี้มันจะปรุงในเวลารวดเร็วมากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนั่งชมอยู่เนี่ยก็ต้องกระพริบตาไม่ได้เลย ใส่น้ำมันไปก่อน I use Nutriben.
All purpose.
Yeah, and then I also prepare the sauce.
Black pepper.
Yeah, black pepper. Okay, this one open, and this one for decoration on top. This one, chill grilled stick pork. Oh, very delicious. After this you try na. Okay, now oil is okay. You help me, okay? The sauce have to be here, open.
Garlic and sauce.
You put first the sauce.
Yeah. This one, black pepper sauce. Just only one bottle, everything include. No need to do anything. Just like this. Okay? Are you sure? Ready?
Yes, should I?
Okay. Go. Fry, fry, fry. Okay. Onion and bell pepper. พริกฝรั่งและหอมผัดไปเลย So easy, huh?
Good smell already, huh?
Good smell because it's sauce. Yeah. Ready mix one bottle enough. If you can, maybe you can add red wine a little bit
Red wine.
or Chinese white wine. It's up to you. คุณผู้ชมอาจจะใส่อะไรที่มันมีแอลกอฮอล์นิดๆสำหรับการปรุงอาหารได้นิดหน่อย แต่ถ้าไม่ก็ไม่จำเป็นเลยนะคุณผู้ชม โอเค a little bit water, fry, fry, fry. Cook already, yeah? And turn off the fire here. Before serving, we warm this one, the hot plate, and turn the hot plate. Careful here. Spring onion. And finish already. Stir.
Yep.
Yep. Hot plate to serve. Oh. <coughs> Oh. <coughs> Now it's really fashion.
อร่อยเมนูที่ทำบ่อยๆปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัดไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัดเท่านี้แค่
Nice, huh?
Crispy, huh?
นี้
Crispy. พร้อมรับประทานแล้วคุณผู้ชม
อร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่าง
Try. ตาย And then how about your recipe?
Very good.
What you use for bell pepper?
Make a sauce
Sauce
with octopus
with octopus.
and cassava.
อ๋อ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะ วิกเตอร์เขามีตำรับที่ใช้พริกฝรั่งนะคุณผู้ชมเขาบอกจะทำกับปลาหมึก เดี๋ยวไปชิมกับนานานะครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
อร่อยครับ
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com